มีซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ตอนนี้คือหลายคนบอกว่าเป็นม้ามืดของปีนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ กระแสแรงมาก
คือมีข้อมูลจากแพลตฟอร์ม GagaOOLala บอกว่ายอดคนดูเนี่ยโหสูงกว่าซีรีส์เรื่องอื่นที่ฉายพร้อมกันตั้ง เจ็ด เท่า
ๆ เจ็ดเท่าเลยเหรอคะ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ School Trip Joined a Group I'm Not Close to ค่ะ หรือชื่อญี่ปุ่นยาวๆว่า 修学旅行で仲良くないグループに入りました
修学旅行で仲良くないグループに入りました
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์ บี แอล ที่ดัดแปลงมาจากนิยายที่ดังมาก่อนแล้วด้วย
ครับ แล้ววันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนที่ แปด เพิ่งจะฉายจบไปสดๆ ร้อนๆ เลย แล้วตอนที่ เก้า ก็กำลังจะมาวันที่ สิบสี่ นี้
อือฮึ
วันนี้เราเลยจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดครับ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุด แล้วมาวิเคราะห์กันดูว่าตอนหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยอิงจากข้อมูลทางการ reaction ของแฟนๆ แล้วก็บทวิจารณ์ต่างๆ ที่เราไปรวบรวมมาเลย
ใช่เลยค่ะ มาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลย
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยดีกว่า ตัวเอกของเราเป็นเด็กมปลายปี สอง ชื่อฮิโอกิอาซาฮิ
เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ นิสัยเรียบง่ายมาก
ใช่ครับ แต่เหมือนโชคร้ายนิดนึง คือต้องแยกกลุ่มกับเพื่อนสนิทตอนไปทัศนศึกษา ก็เลยกลายเป็นว่าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เพราะจู่ๆเขาก็ถูกชวนให้ไปเข้ากลุ่มกับแก๊งหนุ่มหล่อที่แบบป๊อปที่สุดในโรงเรียน
ที่เขาเรียกกันว่าสี่จตุรเทพ
ใช่ค่ะ สี่จตุรเทพ ซึ่งการที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างฮิโอกิ ต้องเข้าไปอยู่ในวงล้อมของคนที่อยู่บนสุดของพีระมิดในโรงเรียนแบบนี้ มันเลยเกิดบรรยากาศที่แฟนๆ ญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า School Hierarchy บี แอล ขึ้นมาเลย
โอ้โห School Hierarchy บี แอล แค่ฟังคอนเซปต์ก็น่าสนใจแล้วนะครับ คำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่หนุ่มป๊อปกับคนธรรมดาใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เสน่ห์ของมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า power imbalance หรือความไม่สมดุลทางอำนาจทางสังคมขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันเป็นเรื่องสถานะในโรงเรียนด้วย ทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของคนที่อยู่ระดับท็อปอย่างพวกวาตาไร ที่มีต่อคนนอกสายตาอย่างฮิโอกิ มันเลยดูมีความหมายเป็นพิเศษ
เข้าใจเลยครับ มันทำให้ทุกอย่างดูน่าตื่นเต้น น่าลุ้นตามไปหมด
ใช่ค่ะ หัวใจคนดูเต้นแรงได้ง่าย ๆ เลย งั้นก่อนจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในทริป เรามาทำความรู้จักตัวละครหลักกันก่อนดีกว่าว่าสองคนนี้ฮิโอกิกับวาตาไรเนี่ยเขามีมิติอะไรที่ทำให้เคมีมันลงตัวขนาดนี้
ได้เลยครับ เริ่มจากตัวเอกของเรา ฮิโอกิ อาซาฮาฮิ ที่รับบทโดยโคได ฟูจิโมโตะ
ครับ
ตัวละครนี้คือตัวแทนของความธรรมดาเลย จิตใจดี อ่อนโยน แล้วก็ ค่อนข้างอ่อนต่อโลกเรื่องความรักมากๆครับ
ที่น่าสนใจคือบทนี้เป็นบทนำครั้งแรกของคุณฟูจิโมโตะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์แบบน่ารักน่ารักงงๆด้วยนะว่า เอ๊ะ ผมเป็นนักแสดงนำเหรอ เหมือนยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยครับ
<laughs> ซึ่งความรู้สึกใหม่ๆ แบบนี้ มันก็เข้ากับตัวละครฮิโอกิมากๆ ที่กำลังจะได้เจอกับความรักครั้งแรกเหมือนกัน
ส่วนอีกคนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราว วาตาไรสึคาสะ รับบทโดยฮิเดโยชิคัง
คนนี้คือหนุ่มที่ป๊อปที่สุดในกลุ่มเลย
ใช่ครับ ภายนอกนี่ดูสมบูรณ์แบบ มีเสน่ห์เป็นมิตร
แต่จริง ๆ แล้ว
แต่จริง ๆ แล้วกลับซ่อนความขี้หึง แล้วก็ความต้องการครอบครองไว้สูงมาก มีความซับซ้อนอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวคุณฮิเดโยชิคังเองก็บอกว่าเขาเป็นแฟนผลงาน บี แอล อยู่แล้ว เขาเลยอยากจะถ่ายทอดความขัดแย้งตรงนี้ออกมาให้ดีที่สุด คือภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูมั่นใจ แต่ลึกๆ กลับโหยหาใครสักคนที่เข้าใจตัวตนจริง ๆ ของเขา ไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่ดูดี ซึ่งนี่คือปมสำคัญของตัวละครนี้เลยค่ะ
แล้วนอกจากสองคนนี้ สมาชิกอีก สาม คนใน สี่ จตุรเทพ ก็ไม่ใช่แค่ตัวประกอบธรรมดาใช่ไหมครับ เหมือนแต่ละคนจะมีบทบาทสำคัญต่อความสัมพันธ์ของคู่หลักด้วย
สำคัญมากค่ะ เรามีโมริซากิ นาโอยะ หนุ่มมาดคูลที่ชอบแกล้งฮิโยกิ
อ๋อ คนนี้
ไรค่ะ แต่จริง ๆ คือคอยสังเกตอยู่ห่างๆ แล้วก็มีนาคาสโตะฮารุกิ คนที่ดูน่ารักสดใส เป็นคนสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กลุ่ม
แต่ก็ดูมีอะไรซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะมีด้านมืดซ่อนไว้ แล้วคนสุดท้ายฮิโตะฮายาโตะ หนุ่มร่าเริงที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่ม
และที่สำคัญคือเป็นเพื่อนเก่าของฮิโอกิ ซึ่งเป็นคนชวนฮิโอกิเข้ากลุ่มตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องค่ะ เขาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกของฮิโอกิกับโลกของวัตาไรเลย
โอเค พอตัวละครครบทีมแล้วเรื่องก็เดินหน้าเร็วมาก โดยเฉพาะช่วงทัศนศึกษาใน สี่ ตอนแรก มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มก่อตัว
ช่วงแรกคือการค่อยๆ ทลายกำแพงค่ะ ผ่านสถานการณ์คลาสสิกที่เอ่อเหมือนคนเขียนบทจงใจสร้างขึ้นมาให้พระตัวละครต้องใกล้ชิดกัน
ครับ
อย่างฉากที่ฮิโอกิทำคอนแทคเลนส์หายแล้วมองไม่ชัด วัตไรก็ใช้โอกาสนั้นเข้ามาจับมือแล้วก็จูงเดินเลย
ท่ามกลางคนเยอะ ๆ ด้วยนะ ฉากนั้นมันมีความหมายมากกว่าแค่การช่วยคนมองไม่เห็นใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นการประกาศเบา ๆ ว่าคนนี้ของฉันอะไรทำนองนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการอ้างสิทธิ์แบบเนียนๆ ต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก หรือฉากที่ต้องนอนเตียงเดียวกันเพราะห้องพักไม่พอ
อ๋อ
มันเป็นกลวิธีที่บังคับให้เกิดความใกล้ชิดทางกายภาพ ซึ่งวาตาไรก็ใช้ทุกโอกาสได้คุ้มค่ามาก เขาเริ่มรุกคืบด้วยสิ่งที่แฟนๆ เรียกว่ากับดักแสนหวาน
กับดักแสนหวาน ขยายความหน่อยครับ มันเป็นยังไง
คือการกระทำที่มันก้ำกึ่งระหว่างเพื่อนกับการจีบนะคะ อย่างการกระซิบข้างหูในความมืด
อือหือ
การเข้ามากอดจากด้านหลัง หรือการยิงคำถามอย่างเชิงอย่าง จะรู้สึกยังไงถ้าเพื่อนกันจูบกัน
โห
การกระทำพวกนี้มันค่อยๆ สั่นคลอนโลกของฮิโอกิที่ซื่อมากๆ ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ นี่เราเป็นแค่เพื่อนกันจริง ๆ หรอ มันเป็นการต้อนให้ฮิโอกิสับสน แล้วเริ่มรู้สึกตัวว่ามีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นแล้ว
และจุดที่ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นก็คือในตอนที่ ห้า ใช่ไหมครับ กับประโยคเด็ดของวัตไร
ใช่เลยค่ะ วันสุดท้ายของทริป วาตาไรพูดกับฮิโอกิว่า ฉันอยากเป็นเพื่อนกับนายนะ
ฟังดูเหมือนจะถอยนะ
ใช่ค่ะ ฟังตอนแรกเหมือนจะถอย แต่เขากลับพูดต่อว่า แต่เพื่อนในความหมายของฉันน่ะ มันไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา
โอ้โห
ประโยคนี้คือการเปลี่ยนจากเรื่องที่อยู่ในใจ ให้กลายเป็นคำพูดที่ชัดเจนเป็นครั้งแรกเลย เป็นการประกาศเจตนารมณ์อย่างเป็นทางการ
ชัดเจนมาก หลังจากประกาศเจตนาขนาดนั้นแล้ว พอกลับมาจากทริปเกิดอะไรขึ้นต่อครับในตอนที่ หก กับ เจ็ด
เรื่องยิ่งเข้มข้นขึ้นค่ะ ตอนที่ หก ทุกคนไปเที่ยวทะเลกัน วัตราอิก็แสดงความห่วงฮิโอกิแบบไม่ปิดบังอีกต่อไป
ครับ
แล้วในตอนที่ เจ็ด ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญมาก ซีรีส์ได้เฉลยปมของวัตราอิค่ะ ว่าทำไมเขาถึงได้ยึดติดกับฮิโอกิขนาดนี้
ทำไมครับ
เพราะตลอดชีวิตของเขามีแต่คนชมว่าเขาหล่อ แต่ฮิโอกิเป็นคนแรกที่มองข้ามหน้าตาแล้วชมที่นิสัยของเขาจริงๆ
อ๋อ
คำชมนั้นมันเหมือนไปปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจของวัตราอิทำให้เขารู้สึกว่าฮิโอกิคือคนเดียวที่มองเห็นตัวตนจริง ๆ ของเขา
เข้าใจเลยว่าทำไมวัตราอิถึงได้รู้สึกพิเศษขนาดนี้ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ตอนที่ แปด ที่เพิ่งฉายไปแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก เกิดอะไรขึ้นครับในตอนนี้
โรงเรียนค่ะ ปมขัดแย้งหลักคือ ถึงแม้ว่าตาไรจะแสดงออกชัดเจนมาก แต่ฮิโอกิก็ยังสับสนอยู่ ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกลับไป
แล้วสถานการณ์ก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ เมื่อมีเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อชิโนโนเมะมาขอให้ฮิโอกิช่วยเอาจดหมายรักไปให้วาตาไร
จดหมายรักนี่คือตัวจุดชนวนเลยใช่ไหมครับ ผมไปดู reaction แฟน ๆ มาคือตอนนี้อารมณ์พลุ่งพล่านกันมาก
ใช่เลยค่ะ
วัตไรเห็นฮิโอกิถือจดหมายแล้วหน้าเสียไปเลย
ใช่ค่ะ เขาหึงจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ ปัดจดหมายทิ้งเลย ซึ่งมันทำให้ฮิโอกิทั้งตกใจแล้วก็รู้สึกผิดมาก กลายเป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่
ครับ
แต่สิ่งที่น่ารักมากในตอนนี้คือบทบาทของเพื่อนอีก สาม คนค่ะ
อ๋อ สี่จตุรเทพที่เหลือ
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้ยืนดูเฉยๆ แต่เข้ามาเป็นกาวใจ จัดฉากให้ทั้งสองคนได้ไปคุยกันตามลำพังในห้องศิลปะ นี่คือการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ไม้ประดับ แต่เป็นตัวละครที่ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าได้จริง
แล้วก็มาถึงฉากสารภาพรักในตำนานที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะมาก มันมันทรงพลังมาก เพราะว่ามันไม่ได้ถูกวางแผนมาเลยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะฮิโอกิที่กำลังร้องไห้เพราะรู้สึกผิด เขาโพล่งคำว่าชอบออกมาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเจ้าตัวก็ตกใจกับคำพูดของตัวเองเหมือนกัน
จริงด้วย
แฟนๆ ถึงได้บอกว่ามันเป็นการสารภาพรักที่จริงใจและเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะมันหลุดออกมาจากส่วนลึกของหัวใจจริง ๆ ไม่ใช่คำพูดที่ไตร่ตรองมาแล้ว
เขากับว่าในตอนที่ แปด นี้ปมเรื่องพวกเขาจะรักกันไหมได้ถูกคลี่คลายลงแล้วอย่างสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ก้าวจากอาจจะชอบกัน ไปสู่คนที่ยืนยันแล้วว่าชอบกันและกัน
ใช่ค่ะ ปัญหาความเข้าใจผิดถูกแก้ไขด้วยการสื่อสาร ซึ่งเป็นบทสรุปที่สวยงามมากสำหรับ part แรกของความสัมพันธ์
แต่ดูเหมือนว่าพอความรู้สึกชัดเจนแล้ว ปัญหาใหม่ก็กำลังจะตามมา เรามีบทสรุปอย่างเป็นทางการของตอนที่ เก้า ที่จะฉายสัปดาห์หน้ามาด้วย ซึ่งมันบอกใบ้ถึงความท้าทายครั้งใหม่เลย
จากบทสรุปทางการบอกไว้ว่า ถึงแม้ทั้งคู่จะยืนยันความรู้สึกกันแล้ว แต่ฮิโอกิกลับรู้สึกอึดอัดใจอย่างประหลาด
อืม
มันเหมือนมีก้างชิ้นเล็กๆ ติดอยู่ในใจเขา
ซึ่งความรู้สึกนี้มันก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นในวันงานวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ห้องของพวกเขาทำซุ้มถ่ายรูปให้สี่จตุรเทพคอสเพลย์
ใช่ค่ะ แล้วซุ้มก็ดังระเบิดเลย
และยังไงต่อครับ
แล้วฮิโอกิก็ได้ยินผู้หญิงคนอื่นๆ คุยกันว่า วาทาราอิดูอบสมเทพกับพวกเธอมากกว่า พอได้ยินแบบนั้น ความรู้สึกหึงและความไม่มั่นคงก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจฮิโอกิ จนเขาเผลอทำตัวเย็นชาใส่วาตาราอิไต
นี่มันน่าสนใจมากเลยนะครับ สถานการณ์มันกลับตาลปัตรเลย จากที่วาตาราอิเป็นฝ่ายหึงมาตลอด ตอนนี้กลายเป็นฮิโอกิที่ต้องเผชิญกับความรู้สึกไม่มั่นคงของตัวเองเป็นครั้งแรก
ถูกต้องค่ะ แล้วจุดพีคของตอนที่ เก้า ที่ถูกบอกใบ้ไว้ก็คือฮิโอกิถูกผลักดันให้ขึ้นไปประกวดแต่งหญิงบนเวที
ครับ
แล้วในขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น เขาก็เห็นวาตาราอิยืนมองมาจากในกลุ่มคนดูด้วยสีหน้าเรียบเฉย
สีหน้าเรียบเฉย
ใช่ค่ะ ซึ่งการแสดงออกที่อ่านไม่ออกของวาตาราอินี่แหละค่ะ ที่ทำให้ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของฮิโอกิว่า ถ้าฉันเป็นผู้หญิง เรื่องมันจะง่ายกว่านี้ไหม
โอ้โห ประโยคนี้หนักมากเลยนะครับ มันพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องหึงหวงธรรมดาแล้ว มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับเนี่ย
ประโยคนี้คือหัวใจของตอนที่ เก้า เลยค่ะ มันตีความได้หลายระดับมากนะ ระดับแรกที่ตื้นที่สุดเลยก็คือเป็นแค่ความหึงหวงชั่ววูบ
อ๋อ
ที่คิดว่าถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงก็คงจะเหมาะสมกับวัตราอิในสายตาคนอื่นมามากกว่า แต่ในระดับที่ลึกกว่านั้น มันอาจจะสะท้อนความกังวลที่ใหญ่กว่านั้นค่ะ
ความกังวลเรื่องอะไรครับ
คือความกังวลต่อสายตาของสังคม ความไม่แน่ใจว่าจะรับมือกับความสัมพันธ์แบบชายรักชายในโรงเรียนมัธยมปลายยังไง ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่และใหญ่มากสำหรับเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาอย่างเขา
แล้วสีหน้าเรียบเฉยของวาตราอีล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไร เขาอาจจะแค่แสดงความรู้สึกไม่เก่งต่อหน้าคนเยอะๆ หรือว่ามันมีความหมายซ่อนอยู่
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ สีหน้าของวัตราอิเป็นเหมือนกล่องปริศนาที่จะกำหนดทิศทางของตอนนี้เลย เขาอาจจะกำลังสับสนเหมือนกัน หรือกำลังซ่อนความรู้สึกบางอย่างไว้ หรืออาจจะแค่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกก็ได้
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนมันก็จะสร้างปมขัดแย้งทางอารมณ์ให้กับฮิโอกิอยู่ดี
แน่นอนค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้เรื่องราวมันเปลี่ยนจากความขัดแย้งภายนอกอย่างเรื่องจดหมายรัก มาเป็นความขัดแย้งภายในจิตใจของตัวละครเอกอย่างฮิโอกิเองแล้ว
ถูกต้องค่ะ ซีรีส์ได้พาเราก้าวข้ามคำถามที่ว่า พวกเขาจะรักกันไหม ไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือ พวกเขาจะรักกันอย่างไร ท่ามกลางความท้าทาย และความไม่มั่นคงในใจ ซึ่งนี่คือการพัฒนาของเรื่องราวที่น่าชื่นชมมากค่ะ มันทำให้ตัวละครมีมิติมากขึ้น
จากเด็กหนุ่มที่โดดเดี่ยวในทริปทัศนศึกษา สู่การได้ยืนยันความรู้สึกกับคนที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียน และตอนนี้ก็ต้องมาเผชิญหน้ากับความซับซ้อนในใจตัวเองเป็นครั้งแรก เส้นทางของฮิโอกิกำลังจะเข้าสู่บทใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ของมัน
งั้นก่อนจะจากกันไปวันนี้ เราขอทิ้งคำถามชวนคิดให้ทุกคนกลับไปขบคิดกันเล่น ๆ ระหว่างรอตอนที่ เก้า ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ความคิดของฮิโอคิที่ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงคงจะง่ายกว่านี้ ในความคิดของแต่ละคนแล้ว มันเป็นแค่ความน้อยใจชั่ววูบ หรือเป็นสัญญาณของความกลัวที่ลึกซึ้งกว่านั้น เกี่ยวกับการยอมรับตัวตนและความสัมพันธ์ของตัวเองในโลกของความเป็นจริง น่าติดตามมากครับว่าซีรีส์จะพาเราไปสำรวจประเด็นนี้ลึกแค่ไหน